สวัสดีครับ อ่า มาแล้ว โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสาเมจะ สักโก อุชุ จะสุหุชูจะ สุวโจจัสสะ มุทุอัตนิมานี สันตุสักโกจะสุภโลจะ อัปปะกิจโจจะสละหุกาวุติ สันติทาริโยจะนิปะโกจะ อปะคะโปกุสเลอัทนิคุโท นะจะคุทังสมาจเลกิจิ เยนะวินยูปะเลอุปวเทยุ สุขิโนวาเคมิโนโหนตุ สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตัทิ ตัสสาวาทวาระวาอนวะเสสา ทีคาวาเยมหันตาวา มัชฌิมาลัสสกาอนุกะ ทูลา ทินาวา เยจะอธิฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุ สุขิตตานาปโลปลัง นิคุเพทะ นาติมัจเยทะกถจินังกิจิ พยาโลสนาปทีฆสัญญา นายะมัจยัสสะทุขมิเชยะ มาตายาทะนิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมานุรัก เขอวัมปิสัพพะภูเตสุ มานะสัพพเยอปริมาณังเมตาจะ สัพพโลกัสมิงมานะสัพพเยอปริมาณัง อุทังอโทจติริยยจะ อสัพพาทังอเวลังอสัปปตะ ทิทัจจรังนิโสวาสยาโนวายาวะตัสสะ วิคะตะมิโทเอตังสติง อธิเจยะ พานเมตังวิหารังอิทามาหุ ทิ อนุปคัมมะศีลวาทัสสเนนะ สัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทังนะหิชาตุ ขัพยังเสยังปุนาริเตติ แผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้ปราศจากโรคภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุ ก็วันนี้ก็สวดมนต์ไปนะครับ บท กัลยาณเมตตาสูตรนะครับ แล้วก็แผ่เมตตาแล้วเดี๋ยวเรา มานั่งสมาธินะครับ ก็ ถ้านั่งสมาธิเนี่ย ผมว่าผมปกติผมจะนั่งสัก ประมาณนาทีหนึ่งสองนาที คือจะบอกอย่างนี้ฮะทุกท่านฮะ เวลาที่เหมือนกับว่าถ้าเรานั่งนานเนี่ย แต่เราไม่มีสมาธิ มันไม่มีประโยชน์นะครับ เท่ากับการที่ว่าเรา เหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องนั่งนาน แต่ว่าเรา ให้มันฝึกจิตเรานะฮะ นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ยอมรับก่อนนะครับว่าก่อนที่จะนั่งสมาธิแล้วกัน คือมาคุยกันนิดนึง คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยคิดนะครับว่าไม่เบื่อการสวดมนต์นะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำให้จิตใจเราสงบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลืมเรื่องที่มันไม่ดีหรือในอดีตนะครับ ทุกท่านฮะ มันสามารถลืมไปได้นะครับ เราก็เลยอยาก ผมก็เลยอยากลองดูมา เนี่ยตั้งกล้องเนี่ย มันอาจจะตั้งไม่ ไม่สวยเท่าไหร่นะมุมกล้อง เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเอามุมประมาณไหน แต่ว่าเราก็เลยมาลองดูแล้วก็สวดบท ผมก็บทสวดมนต์ก็ดูในนี้แหละนะครับ ในโทรศัพท์อีกเครื่องเนี่ย ประมาณนั้นนะนะฮะ อืม เราก็มาสวดมนต์แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะครับทุกท่าน มันก็ถามว่ามันบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมก็พยายามที่จะประมาณแบบว่าเรื่องของธรรมะมากขึ้นนะฮะ มันจะได้เหมือนกับว่าทำให้จิตใจเราสงบนะครับ เพราะว่าผมว่าทุกคนแหละ มันไม่มี มันไม่มีใครที่เหมือนกับว่าเราจะเกิดมาโดยที่เราไม่มีความทุกข์นะฮะ แต่บางครั้งเราเลือกได้นะครับว่าเราจะสุขหรือเราจะทุกข์ มันอยู่ที่บางครั้งมันอยู่ที่ใจเราคิดเหมือนกัน ถ้าเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดบวกนะครับ มันก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ ประมาณนั้นนะนะนะครับ เดี๋ยวผมพยายามปรับมุมกล้องให้เห็นตรงหน้าพระนะฮะ คือมัน มันก็อยู่ที่ตัวเรานะ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ว่าเราจะเหมือนกับว่าเราจะคิดดีทำดี หรือเราจะทำชั่วนะครับ มันบางครั้งมันอยู่ที่ตัวเรา ตัวเราเองฮะ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวคนอื่นนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ วันนี้ก็เลยมาอยากลอง คือปกติผมก็พยายามที่จะอยากจะสวดมนต์ทุกวันนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มาถ่ายทอดสดสักหน่อย เปล่าหรอกคือหนึ่งเลยคือผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าบทที่สวดไปอย่างเงี้ยเราพูดถูกไหมอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิผมกะว่าวันนี้จะอยากนั่งสักสองนาทีเนี่ยเดี๋ยวใช้โทรศัพท์จับเวลาก่อนนะครับ ประมาณนั้นสักสองนาทีแต่คือโอเคละมันนั่งน้อยแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องให้มันมีสมาธินะครับเดี๋ยวนั่งสมาธิกันนะครับเดี๋ยวผมจับเวลาด้วยนะฮะประมาณสักสองนาทีอะไรแบบนี้พยายามโฟกัสให้กับใจตัวเองนะครับลมหายใจนะเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับนะผมจะนั่งสมาธิไงพุทโธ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  เรียบร้อยแล้ว ก็ไปสองนาทีนะครับ พยายามที่จะ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยมันก็ ลืมไปนะครับ ต้องลืมลืมเรื่องแย่ๆไปนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็ เหมือนกับว่า เดี๋ยว เอ่อคุยได้นะครับ เหมือนกับว่าเราก็ พยายามที่จะลืมเรื่องแย่ๆออกไปนะฮะ เดี๋ยวผมสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ อ่า สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีพี่ท็อปนะครับ สาธุครับผม อ่า สาธุครับ นะครับ นะ ก็ มา อย่างเงี้ยมาเรามาเหมือนกับว่าเรา ผมก็มา นั่งสมาธิอะไรแบบนี้ทำ แผ่เมตตาแล้วก็ สวดมนต์นะครับ มัน มันไม่ใช่สิ่งที่แย่อะไรนะครับ แต่ว่ามันก็เข้าใจว่ามัน แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เชื่อ บางคนอาจจะ คิดว่าเรื่องของการที่สวดมนต์ทำบุญมันไม่จำเป็น คือมันอาจจะไม่ได้มีผลกับชีวิตนะครับ แต่ว่า สำหรับผมแล้วมันมี มันมีผลต่อจิตใจนะครับ คือ อย่างเมื่อกี้ผมสวดมนต์เสร็จปุ๊บ สวดมนต์แล้วก็ แผ่เมตตานั่งสมาธิมันก็ทำให้เหมือนเราสบายนะครับ จิตใจ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ถือ ถือว่าก็ ดีนะครับ ที่เราได้ เหมือนกับว่า ได้ ทำบุญอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นไง นี่นะครับ ก็หน้าพระนะครับ ก็มีรูปคุณย่านะครับ บรรพบุรุษผมที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ บางครั้งผมก็คิดถึงท่านนะครับ เราก็มา ทำบุญกันตรงนี้แหละ หน้าพระผมนะฮะ ก็ นะครับ ผมก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า เวลาเรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เราก็เหมือนกับว่ามา นั่งสมาธิเพื่อลืมลืมมันไป คืออย่างนี้นะทุกท่าน ผมว่าการมันดีมากกับการที่ เราต้องปล่อยวางนะครับ ปล่อยวาง เรื่องอะไรที่มันไม่ดี แล้วเราก็ มา โฟกัสแต่เรื่องดีๆ คือมันบางครั้งมัน ผมว่ามันก็แล้วแต่คนคิดจริงๆแหละว่า เรา แต่ว่าถ้าเรา เป็นคนที่คิดบวกอะไรแบบนี้มันจะทำให้เหมือนกับว่าเราจะ มีความสุขนะครับ ประมาณนั้นวันนี้ผมก็ อยากจะมาสวดมนต์อะไรแบบนี้มา นั่งสมาธิก็ทำไปเรียบร้อย นั่งสมาธิไปสองนาทีสวดมนต์บท กัลยาณเมตตาสูตรแล้วก็แผ่เมตตา นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะ บางครั้งเรา คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราคนที่ คิดแย่ๆกับเราอย่างน้อยเราแผ่เมตตาให้เขามันก็น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ว่า วันนี้ผมก็ไลฟ์สดมากี่นาทีแล้วนะครับ นะครับอ่าสาธุครับอ๋ออาจารย์นครนะครับสาธุนะครับสาธุครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ขอให้ที่ ที่ผมเนี่ยทำบุญไปแผ่เมตตาไปก็ อยากจะให้ บุญนั้นมันส่งไปถึงทุกท่านแล้วก็แผ่เมตตาถึงทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็วิดีโอคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์เดี๋ยว ผมก็ น่าจะ เดี๋ยวเอาไปลง ช่อง YouTube ทางเพจด้วยนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ ทำบุญแล้วก็ผมขอให้ทุกคนที่ เห็น ไลฟ์นี้หรือคลิปนี้หรือคนอื่นๆก็ขอให้ มีความสุขครับเจอแต่สิ่งดีๆนะฮะแล้วก็ อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันสั้นนะครับมันไม่ได้ยาวแต่ว่า ถ้าเรา มีความสุขมันจะทำให้เราชีวิตดีขึ้นนะครับจิตใจเราจะดี นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความสุขกับตัวเองเข้าไว้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเพราะว่า คนที่จะมีความสุขได้คือตัวเราเองครับไม่ใช่คนอื่นครับที่จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ ผมจะไม่ผมจะไม่บอกนะครับว่า ว่าให้ทุกท่านอย่า อย่าทำดีหรืออย่าทำชั่วเพราะว่ามันแล้วแต่ตัวพวกท่านเองครับ ผมไปพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ไลฟ์นี้ผมแค่อยากจะมาสวดมนต์แล้วก็ มาแผ่เมตตาแล้วก็ ขอให้บุญนี้มันไปถึงทุกท่านด้วยนะครับสาธุขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ